ทุกคนฮะเดี๋ยวผมพามาดูนะฮะว่าใช้โปรยังไงให้แพ้ <laughs> เนี่ยอันนี้คือฝั่งผมนะสีแดงคือฝั่งผมนะเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งสีฟ้านะครับที่ผมว่าเป็นโปรนะฮะ อ่ะมาดูกันนะครับโปรไม่โปรจริงจริงไม่จริงโปรนะฮะอ่ะมา ปึ๊บนี่ดู อาจจะยังไม่ชัดนะดูฮะดูฮะดูฮะโอ้ยอย่าลากมาเลย <laughs> ดู อาจจะฝีมือนะอาจจะฝีมือเดี๋ยวครับดูไปดูต่อไปดูกันต่อเนี่ยฮะเนี่ยฮะเนี่ยดู ครับดูครับมันดูดึง โอ้ดึงไปนู่นเลยโอ้โห ตอนแรกมากำลังทำสถิติดีนะฮะดูเดียวดูฮะแม่เริ่มมาชนะหนึ่งนะฮะฝั่งสีแดงเอ้ยฝั่งสีฟ้านะครับคือฝั่งที่ใช้โปรนะผมฝั่งสีแดงนะที่ไม่ได้ใช้โปรนะฮะนี่ไอ้เหี้ยแพ้ ยังไม่แพ้ได้ไงวะแม่งดู ปุ๊บจับ ลากหัวโคมโค้งไอ้น้อง <laughs> ลากหัวโคมโค้งกูว่าอยู่ทำไมเลือดไหลเป็นน้ำเลยวะ แม่พระเจ้าช่วยนะฮะ ดู เอาอันนี้ตาย เฉย เสือกตายเฉย ดูโอ้โห ปุ๊บ ปุ๊บ บื้อแค่ลากเมาส์ไอ้น้องแค่ลากเมาส์ฝีมือไม่ต้องไอ้น้อง โดดโง่ๆเลยแทนที่ไปโผล่ด้านหลัง ดูอะไรวะ คนเล่นโปรมันเป็นอย่างนี้จริงๆเหรอวะ นี่ก็เลย ว่าอยู่ โอ้โหดู อย่างที่เขาเคยว่าไว้ครับคือ คนเล่นโปรนะครับแม่งจะไม่มีฝีมือในการหลบในการmovement อ่ะ ดูโอ้โหทำมาดีมากผมคิดว่าแบบ กูแพ้แล้วอ่ะ ดูอ้าว ไม่ดูเลยอ่ะไม่ได้โชว์ นี่ โอ้ลากยันไปนู่นอ่ะ มันไม่เข้าหลังครับท่านผู้ชม เฮียโปเฮียอะไรเนี่ย เล่นมั่วชิบหาย นี่ ยังพอว่านี่โอ้ เลือดก็มาใช้ sombra damage ไม่แรง แน่จริงใช้โปรล็อกเป้าใส่จังแรดนี่ <laughs> รับรองเก่ง <laughs> โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย พระเจ้าพระเจ้า โอ้มาอย่างนี้ครับ สีฟ้าดูโอ้ยสีแดงโอ้โหทีมผมแบบอย่างยับอะตอนเนี้ยได้แค่หนึ่งอะเขาได้ไปสี่แล้วอีกอันอีกยึดแค่ครั้งเดียวก็ชนะแล้วอะไรเงี้ย วาย โอ้ยหน่อยยังจะขึ้นไปยิงได้อยู่นี่โอ้หล่นหลบ ไม่สู้ทีมอ้อยทีมค่อยน้อง เรียบร้อยผมยึดกลับมาได้ฮะยึดที่ตัวเองกลับมาได้มา ดูฮะดูฮะ ปุ๊บ โอ้โหร็อก ไม่ยับได้ไง โอ้ โดนเฮมเบอร์ดาวของข้าพเจ้าไกล ล่วงไงน้อง มาฮะแล้วก็สู่จุดดับศูนย์นะฮะ เริ่มแย่เริ่มแย่แทนที่เมื่อกี้ครับจะเข้าไป จะรอบตัวเข้าไปแล้วก็ไอ้กด EMP นะฮะไม่ทำฮะ เลอะเทอะจริงๆเลยนะฮะ ปุ๊บ โอ้โหแล้ว EMP ต่อหน้าต่อตาอย่างนี้ แล้วเป็นไงฮะรอดครับรอดหมายถึงเราฮะรอด มันไม่รอดนะ ดูนะดูนะ ว่าแล้วทำไมมันเลือดไหลยาวอย่างวะ <laughs> เลือดหาย อยู่ นั่น พอดีซื้อแฮกแค่ M บอทครับแต่ว่าลืมซื้อแฮกแบบไอ้นั่นนะครับ X แรฮะ ไว้มองคนนะฮะ ปึ๊บถึงจุดยับเยินฮะสุดท้ายครับ เพราะงั้นทุกคนนะ อย่าไปซื้อนะไอ้โปรตัวเนี้ยขี้หมามากลองทักไปถามดูได้นะ ชื่ออะไรวะ ชื่ออะไรเนี่ยเดี๋ยวนะ ลองทักไปถามดูฮะใครอยากเล่นโปรได้เลยฮะ ขี้หมามากฮะไอ้ TYTUYAO นะครับสนใจนะครับสามารถ กดเข้าไปหาดูได้เลยนะครับ ไปถามโปรได้เลยนะครับว่าเฮ้ยมึงซื้อโปรมาจากไหนวะโคตรเก่งเลย ชิบหายนะ ดีมากเลยนะครับดีเก่งเก่งมากผมว่า ในโลกนี้ไม่มีใครยิงเก่งเท่าคนเมื่อกี้แล้วจริงๆนะไปซื้อกันเยอะๆนะครับโปร ยิงอย่างนั้น โอ้ เหลือเชื่อจริง